สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันต่อนะคะใน EP 5 สำหรับในวันนี้ก็จะมาติว ประมวลรัษฎากรต่อ สำหรับในคลิปที่แล้วก็เป็น EP 4 ก็ได้พูดไปจนถึง มาตรา 37 ตรีแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่ หมวด 3 ภาษีเงินได้นะคะซึ่งเริ่มเป็น หัวใจหลักนะคะของประมวลรัษฎากรนะคะว่าด้วยบทบัญญัติเกี่ยวกับภาษีเงินได้นะคะ สำหรับมาตราแรกนะคะที่จะพูดในวันนี้นะคะก็ได้แก่มาตรา 38 ในมาตรา 38 เนี่ยก็จะเป็น มาตราที่บอกว่าภาษีในหมวดนี้นะคะเป็นภาษีอะไรนะคะ ก็คือ ภาษีเงินได้เนี่ยเป็นภาษีอากรประเมินนะคะก็คือโดยที่ผู้เสียภาษีเนี่ย จะเป็นผู้ประเมินตนเองนะคะแต่ถ้าประเมิน ไม่ถูกต้องเนี่ยในขั้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานประเมินนะคะที่จะมาเป็นผู้ประเมินภาษีเงินได้ที่ผู้ เสียภาษีเนี่ยได้ประเมินตนเองไว้นะคะ ส่วนมาตราต่อมานะคะก็คือมาตรา 39 ซึ่งมาตรา 39 เนี่ยก็เป็นหัวใจ ของ ภาษีเงินได้เลยนะคะซึ่งจะเป็น บทนิยามนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะนิยามคำว่าเงินได้พึงประเมินหมายความว่าอะไรนะคะบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกันหมายความว่าอะไร ปีภาษี หมายความว่าอะไรนะคะบริษัทจดทะเบียน บริษัท จัดการกิจการลงทุน บริษัทเงินทุนนะคะบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ตัวต่อมาก็คือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะแล้วก็ คำว่าขายในทางภาษีเงินได้เนี่ยหมายความถึงอะไรนะคะคำว่าขายเนี่ย ในภาษีมูลค่าเพิ่มก็มีคำนี้นะคะในภาษีเงินได้เนี่ยอยู่ในมาตรา 39 แต่ถ้าอยู่ใน ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย ก็จะอยู่ในมาตรา 77 นะคะเป็นบทนิยาม ที่อยู่ใน ตัว มาตรา 77 นะคะเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งในภาษีเงินได้เนี่ยก็คือจะบอกว่า ขายหมายความถึงขายฝากแลกเปลี่ยนให้โอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าด้วยวิธีใด และไม่ว่าจะมีค่าตอบแทนหรือไม่นะคะ แต่ในตัว ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยความหมายของคำว่าขายก็คือ จำหน่ายจ่ายโอนสินค้าไม่ว่าจะมีประโยชน์ หรือค่าตอบแทนหรือไม่นะคะและให้หมายความรวมถึง ตึ๊ดๆนะคะก็ดูก็จะไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ แล้วก็คำว่าต่อมานะคะก็นิยามคำว่าราคาขายหมายความว่าไงสิทธิครอบครองหมายความว่าอะไรนะคะก็พูดง่ายๆมาตรา39เนี่ย ก็หมายความ ก็คือบอกถึงบทนิยามนะคะบทนิยามในมาตรา39ภาษีเงินได้ก็คือว่า ถ้าเจอคำนี้ จะนิยามความหมายว่าอะไรเราก็มาเปิดดูในมาตรา39แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะว่า ให้ดูจะมีนิยามคำว่าเงินได้พึงประเมินปีภาษีนะคะซึ่งเดี๋ยว เราก็เข้าเลยนะคะว่าคำว่าเงินได้พึงประเมินเนี่ยในมาตรา39แห่งประมวลรัษฎากรนะคะก็หมายความว่า ในตัวประมวลเนี่ยก็ได้ให้ความหมายไว้ว่าเงินได้เนี่ย เงินได้ที่จะต้องเสียภาษีในหมวดนี้นะคะ เงินได้ที่ได้กล่าวมานี้เนี่ยก็ให้หมายความรวมถึง 1. ทรัพย์สิน 2. ประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงินนะคะแล้วก็ 3. เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ เครดิตภาษีนะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ใน ทางภาษี เงินได้เนี่ยเขาตีเป็นเงินได้พึงประเมินหมดเลยนะคะก็คือแปลว่า เงินได้ตามมาตรา39เนี่ยคือเงินได้ที่จะต้องนำมาเสียภาษี ยกเว้นเสียแต่ว่าใน ประมวลรัษฎากรเนี่ยจะมีข้อยกเว้นว่าเงินได้ดังต่อไปนี้ได้รับยกเว้นนะคะไม่ต้องนำมารวมคำนวณเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีนะคะแต่หลักๆเนี่ย เราก็จะต้องพิจารณาก่อนว่า ตัวใดถือเป็นเงินได้ ในทางภาษีนะคะที่จะต้องนำมาเสียภาษีทรัพย์สินเป็นทรัพย์สินไหมเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับไหม เป็นเงินภาษีอากรที่มีคนออกแทนให้เราไหมนะคะเพราะว่าตราบใดก็ตามเนี่ยที่เราไม่ต้องเสียภาษีเองโดยที่มีคนอื่นออกแทนให้เนี่ยนั่นแปลว่า ในมือของคุณเนี่ยมีเงินมากกว่าคนอื่นนะคะซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็ต้อง มีเงินได้100เนี่ยเขาก็ต้องควักจ่ายไป5 บาทนะคะตรงนั้นถือว่า เขาต้องเสียภาษีแต่ในเมื่อคุณเนี่ยมีเงินได้100 <coughs> แต่แทนที่คุณจะเสียภาษีเนี่ย คุณกลับ มีรายได้จากตัวนี้หมายความว่าบริษัทหรือใครก็ตามเนี่ยเป็นผู้ออกค่าภาษีอากรแทนให้คุณเนี่ย ตัวนี้ก็จะต้องถูกตีกลับมาเป็นรายได้นะคะนี่คือความหมายของคำว่าเงินค่าภาษีอากร ที่มีผู้จ่ายให้หรือมีคนอื่นออกแทนให้นะคะแล้วก็เครดิตภาษีตามมาตรา 47 ทวิก็คือเครดิตภาษีเงินปันผลนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ <coughs> ต้องนำมาบวกรวมเป็นรายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกันนะคะหมายความว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตั้งแต่2นิติบุคคลขึ้นไป ซึ่งมีความสัมพันธ์กัน ในลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกันก็ตัวนี้ก็คือจะให้ความหมายว่า บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกันเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนั่นเองนะคะก็จะมีอยู่ ตัวนี้ก็คือวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3วงเล็บ4นะคะซึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือคำว่าเงิน ตัวเงินได้ ก็คือที่จะเน้นนะคะก็คือเงินได้คำว่านิยามคำว่าเงินได้พึงประเมินเนี่ยสำคัญนะคะซึ่งเวลาออกสอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ จะถามว่าข้อใดคือเงินได้พึงประเมินนะคะซึ่งก็จะต้อง เราจะต้องรู้ว่าในประมวลสากลเนี่ย ข้อใดถือว่าเป็นเงินได้พึงประเมินนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวคำว่าบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกันก็คือ บริษัท ตั้งแต่2บริษัทนิติบุคคลนะคะในตัว ประมวลรัษฎากรเนี่ยเขาใช้คำว่าบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลตั้งแต่2นิติบุคคลขึ้นไปนะคะซึ่งมีความสัมพันธ์กันนะคะในลักษณะดังต่อไปนี้ ก็คือข้อ1ก็คือผู้ถือหุ้น หรือผู้เป็นหุ้นส่วนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนในนิติบุคคลหนึ่งนะคะเป็นผู้ถือหุ้น หรือเป็นหุ้นส่วนเกินกว่ากึ่งหนึ่งในอีกนิติบุคคลหนึ่ง อีกครั้งนะคะผู้ถือหุ้น เกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ถือหุ้นในนิติบุคคลหนึ่งนะคะ ก็แปลว่า ในบริษัทอย่างเช่นบริษัทกเนี่ยมีผู้ถือหุ้น อยู่51คนนะคะ แล้วก็ไปเป็นผู้ถือหุ้น ในบริษัทขอ ทั้ง51คนเลยนะคะ ในกรณีนี้ ก็ถือว่าบริษัทกกับบริษัทขเนี่ยเป็นนิติบุคคล ในเครือเดียวกันนะคะถือว่านะคะ ตรงนี้เขาให้ถือว่าเป็นนิติบุคคลในเครือเดียวกันแล้วก็ ข้อต่อมาก็คือผู้ถือหุ้น หรือผู้เป็นหุ้นส่วนในนิติบุคคลหนึ่งมีมูลค่าเกินกว่า50%ของทุนทั้งหมดนะคะ ถือหุ้น ในอีกนิติบุคคลหนึ่งมีมูลค่าเกินกว่า50%ของทุนทั้งหมด ก็คือลักษณะเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะคะอย่างเช่นในบริษัทกเนี่ย มี ผู้ถือหุ้นเนี่ย ถือหุ้นอยู่มีมูลค่าเกินกว่า 50% ของทุนทั้งหมดนะคะแล้วก็ไป ถือหุ้นแบบนี้ในลักษณะเดียวกันในบริษัทคนะคะ เกินกว่า50%เช่นเดียวกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกัน ต่อมาก็คือนิติบุคคลหนึ่งถือหุ้น หรือเป็นหุ้นส่วนในอีกนิติบุคคลหนึ่งเกินกว่า50%ของทุนทั้งหมดนะคะ ก็คือบริษัทกเนี่ย ไปถือหุ้นในบริษัทขนะคะ เกินกว่า 50% ของทุนทั้งหมดหรือ บุคคล เกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการ อันนี้พูดถึงคนแล้วนะคะ ก็คือแปลว่ากรรมการเกินครึ่งเนี่ย ไปเป็นกรรมการหรือผู้เป็นหุ้นส่วนซึ่งมีอำนาจจัดการในอีกนิติบุคคลหนึ่งนะคะ ก็แปลว่าใช้กรรมการชุดเดียวกันนั่นเองนะคะแต่ก็คือ ต้องเกินกว่ากึ่งหนึ่งด้วยนะคะถึงจะถือว่าเป็นนิติบุคคลในเครือเดียวกัน ต่อมาคำว่าปีภาษี ตรงนี้ก็คือปีภาษีเนี่ยหมายความว่าปีประดิทิน ก็ตรงนี้ก็ต้องเน้นนะคะจำแบบดีๆว่าเขาจะใช้คำว่าปีประดิทินนะคะไม่ใช่ปีปฏิทินนะคะประดิทินก็คือ เป็นคำไทยโบราณใช้คำว่าประดิทินปอปารอเรือสระอะดอเด็กสระอิทอทหารสระอินอหนูนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มักจะออกข้อสอบเป็นประจำเช่นเดียวกันนะคะ ปีภาษีเนี่ยหมายความว่าเป็นปีปฏิทินก็คือตั้งแต่วันที่1มกราถึง วันที่31ธันวานะคะ เรียกว่าปีปฏิทิน ต่อมาคำว่าบริษัทจดทะเบียนนะคะ บริษัทจดทะเบียนหมายความว่า บริษัทจดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะก็แปลว่าบริษัทถ้าพูดถึงคำว่าบริษัทจดทะเบียนปุ๊บมันก็จะไม่ใช่บริษัทปกติ ที่ ไปจดจัดตั้งกับกรมพัฒน์นะคะแต่จะหมายความว่าบริษัทจดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์ ก็คือเป็นบริษัท จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือบริษัทจัดการกิจการลงทุนนะคะหมายความว่าบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการจัดการ การลงทุนตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมกิจการค้าขายอันกระทบถึงความผาสุก แห่งสาธารณชนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็น อยู่ในเชิงอรรถตัวนี้นะคะบอกว่าบริษัทจัดการกิจการลงทุนเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมบริษัทกรนะคะฉบับที่ 21 พ.ศ. 2517 นะคะ ต่อมากองทุนรวมเนี่ยยกเลิกไปแล้วยกเลิกตัวนี้ไปตรงนี้ไปดูตรง 89 นะคะยกเลิกไปเมื่อปี 62 ยกเลิกโดยพรบแก้ไขประมวลสากลนะคะฉบับที่ 52 นั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็คือ บริษัทคำว่าบริษัทเงินทุนเนี่ยหมายความว่าบริษัทเงินทุนหรือบริษัทเครดิตฟองซิเอนะคะ ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมกิจการค้าขายอันกระทบถึงความปลอดภัยหรือความผาสุกแห่งสาธารณชน ต่อมาก็คือยอดฮิตเลยนะคะก็ตรงนี้ คำว่า บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะตรงนี้หมายความว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศนะคะแปลว่าคนที่ถือเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามประมวลสากลเนี่ย ไม่ใช่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ตามความคุ้นเคยของเราอย่างเดียวนะคะไม่ใช่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยที่เราพบเห็นกันทั่วไปแต่ ยังกินความกว้างไปถึง เป็นบริษัท ที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศด้วยนะคะ ทั้งนี้ยังนิยามให้กินความไปจนถึง กิจการซึ่งดำเนินการทางการค้าหรือหากำไรโดยรัฐบาลต่างประเทศด้วยนะคะองค์การของรัฐบาลต่างประเทศหรือนิติบุคคลอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศนะคะ แล้วก็ กิจการร่วมค้าก็คือ joint venture นั่นเองนะคะ joint venture เนี่ยก็คือ บริษัทมาจอยกับบริษัทนะคะเช่นบริษัท A กับบริษัทก ซึ่ง joint venture นี้นะคะก็จะต้องดำเนินการร่วมกันเป็นทางการค้าหรือหากำไรระหว่างบริษัทกับบริษัท หรือบริษัทกับห้างส่วนนิติบุคคลนะคะหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกับห้างส่วนนิติบุคคลนะคะหรือ ระหว่างบริษัทกับห้างส่วนนิติบุคคลหรือกับบุคคลธรรมดานะคะ คณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลห้างส่วนนิติสามัญนิติบุคคลอื่นนะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นหน่วยภาษีที่เป็นบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลตามประมวลรัษฎากรเช่นเดียวกันนะคะคนต่อมานะคะที่ถือเป็นบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลได้แก่ มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้นะคะ แต่ไม่รวมถึงมูลนิธิสมาคม ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะคะตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 วงเล็บขอไข่นะคะคนนี้หมายความว่าใครนะคะคนนี้ก็คือ มูลนิธิ หรือสมาคมที่เป็นองค์การสาธารณกุศลนั่นเองนะคะเช่น มูลนิธิสายใจไทย อย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเวลาที่ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนหรือนิติบุคคลตัวนี้เอาเงินไปบริจาคให้เนี่ย นอกจากว่าเขาจะไม่ถือเป็นนิติบุคคลที่ต้องเสียภาษีแล้วนะคะ คนที่เอาเงินไปบริจาคเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นค่าลดหย่อนเงินบริจาคได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นมูลนิธิหรือสมาคมปกติเนี่ย ก็คือ จะต้องเสียภาษี นิติบุคคลนะคะก็คือโดยการยื่นแบบภงด55นะคะการเสียภาษีก็คือจะเสียจากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย คนต่อมานะคะก็คือ กองทุนรวมที่เป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยหรือตามกฎหมายของต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในเชิงอ่านที่ 93 ก็เป็นกฎหมายเพิ่มเติมแก้ไขใหม่เมื่อปี 2562 นะคะ คนต่อมาก็คือนิติบุคคล ที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีนะคะและตัวนี้ก็จะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยนะคะก็เป็นการเปิดช่องไว้นะคะว่าในอนาคตถ้าหากว่า มี ใครก็ตามนะคะที่อธิบดีเนี่ย ก็คืออธิบดีเนี่ยสามารถกำหนดให้คนคนนี้เป็นนิติบุคคล เป็นหน่วยภาษีตามประมวลรัษฎากรได้นะคะ ต่อมาก็คือ คณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลนะคะหมายความว่ายังไงตัวนี้คณะบุคคลเนี่ยเขาถือเป็นหน่วยภาษีตามประมวลรัษฎากรนะคะซึ่งถ้าเราไป ค้นหาคำนิยามตัวนี้ในประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยเราก็จะไม่เจอนะคะซึ่งคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลเนี่ย ก็ถูก เซตขึ้นมานะคะเพื่อประโยชน์ในทางภาษีให้เขาเป็นหน่วยภาษีแล้วก็จะได้มีหน้าที่ทางภาษีนะคะ คณะบุคคลตัวนี้หมายความว่าบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะก็คือนายกกับนายขนะคะกระทำกิจการร่วมกันอันไม่ใช่เป็น ห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ ก็คือ คณะบุคคลเนี่ย ใน ตามหลักของเจตนาของการ ทำสัญญาเนี่ย ก็ไม่มีใครห้ามเลยนะคะว่า คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่ ขัดต่อกฎหมายเนี่ยมันก็สามารถทำได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ย ในทางภาษีเนี่ยเขาบอกว่าคณะบุคคลก็คือ คณะบุคคลที่ไม่ได้ไปจดเป็นนิติบุคคลเนี่ย หมายความว่าคนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะที่ร่วมกระทำกิจการกัน อย่างเช่นนายกกับนายขเนี่ยไปทำกิจการร่วมกันบอกว่าตัวเนี้ย เป็น กิจการโดยที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะก็คือหาทุนให้ มหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ตามนะคะ ตัวนี้ก็คือต้องไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะแบ่งปันผลกำไรกันด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า แบ่งปันผลมีวัตถุประสงค์ในทางพาณิชย์ขึ้นมาเนี่ยเป็นการแบ่งปันผลกำไรเนี่ยตัวนี้ก็จะ เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญทันทีเลยนะคะสำหรับ ความแตกต่างของคำว่าคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลกับห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ ต่อมาคำว่าขายในทางภาษีเงินได้เนี่ย ขายในตามมาตรา 39 เนี่ยนะคะก็หมายความว่า ขายฝากแลกเปลี่ยนให้โอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง ในอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าด้วยวิธีใดนะคะและไม่ว่าจะมีค่าตอบแทน หรือไม่นะคะ ก็แปลว่าถึงจะขายฝากแลกเปลี่ยนให้เปล่านะคะโอนกรรมสิทธิ์ ไม่ว่าจะ โอน สิทธิครอบครองในอสังหาริมทรัพย์อสังหานะคะไม่ว่าด้วยวิธีใดนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะ มีค่าตอบแทนหรือไม่นะคะก็คือให้ตีความว่าเป็นการขายนะคะตามประมวลรัษฎากรในมาตรา 39 นะคะแต่ทั้งนี้นะคะก็คือไม่รวมถึง ขายแลกเปลี่ยนให้หรือโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ให้แก่ส่วนราชการนะคะถ้าเกิดว่าเราไปขายให้ส่วนราชการหรือไปให้ส่วนราชการเนี่ย จะไม่ต้องถือว่าเป็นการขายนะคะตามประมวลรัษฎากร หรือว่าไปให้รัฐวิสาหกิจนะคะ ตรงนี้ก็ ไม่ต้องเสียภาษีเช่นเดียวไม่ถือว่าเป็นการขายเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่ถือว่าเป็นการขายนั่นก็ได้แก่ การโอนโดยทางมรดก ให้แก่ทายาท ซึ่งกรรมสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครองในอสังหาริมทรัพย์นะคะตัวนี้ไม่ถือเป็นการขายนะคะการโอนโดยทางมรดกเนี่ยแปลว่า คนโอนนะคะ ก็คือ ถ้าเป็นมรดกปุ๊บเนี่ยแปลว่านิติกรรมเนี่ยต้องเกิดขึ้นภายหลังความตายของเจ้าทรัพย์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือจะไม่ตีเป็นการขาย ในทางประมวลรัษฎากรนะคะ ต่อมาคำว่าราคาขาย ราคาขายตามมาตรา 39 เนี่ยหมายความว่า ราคาที่ เจ้าพนักงานประเมินนะคะ กำหนดตามมาตรา 49 ทวินะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูมาตรา 49 ทวิ ซึ่งมาตรา 49 ทวีเนี่ยจะใช้ เวลาที่เราไปทำนิติกรรมที่กรมที่ดินนะคะเวลาที่ต้องทำนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ 49 ทวีบอกว่า ในกรณีที่เป็นการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในอสังหาริมทรัพย์นะคะมีค่าตอบแทน หรือไม่มีนะคะไม่ว่าจะมีหรือไม่มีค่าตอบแทนเนี่ยไม่ว่าจะซื้อขายกันในราคาท้องตลาดจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ก็บอกว่า ให้เจ้าพนักงานประเมิน กำหนดราคาขายอสังหาริมทรัพย์นั้น โดยถือตามราคาประเมินทุนทรัพย์ เพื่อจดทะเบียนสิทธินิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งเป็นราคาที่ใช้อยู่ในวันที่มีการโอนนั้นนะคะ นั่นแปลว่าก็คือเราต้องอิงราคาประเมินของ ราคาประเมินทุนทรัพย์ของกรมที่ดินนั่นเอง ราคาขายผ่านไปแล้วนะคะต่อมาคำว่าสิทธิครอบครอง สิทธิครอบครองหมายความว่าสิทธิครอบครองในการถือครองอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้ก็คือ ตรงตัวนะคะสิทธิครอบครองในการถือครองอสังหาริมทรัพย์ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การ ติวประมวลรัษฎากรนะคะไว้ที่บทนิยามในมาตรา 39 นะคะซึ่ง บทนิยามในมาตรา 39 เนี่ยก็จะค่อนข้างยาวแล้วก็มีความสำคัญมาตราหนึ่งนะคะซึ่งเวลาที่เรา สงสัยว่าเอ๊ะคำนี้ในประมวลรัษฎากรมันหมายความว่าอะไร มันก็จะเป็นมาตรายอดฮิตของคนกรมสรรพากรนะคะซึ่ง ก็จะ เหมือน คิดอะไรไม่ออกก็จะต้อง เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 39 เราก็ต้องมาพลิกดู แต่ส่วนใหญ่ถ้าใครที่ ใช้ประมวลรัษฎากรบ่อยๆเนี่ยเราก็จะ ค่อนข้างจะแม่นนะคะใน อย่างเช่นคำว่าเงินได้พึงประเมินเนี่ยเขาก็จะทราบว่าเงินได้พึงประเมินเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเงินที่เราได้รับมาอย่างเดียวนะคะ มันก็จะกินความหมายกว้างนะคะเพื่อตรงนี้ก็คือเป็นการนิยาม กฎหมายภาษีขึ้นมานะคะเพื่อซึ่งกฎหมายภาษีเนี่ยเป็นกฎหมายเฉพาะนะคะ ก็จะต้อง มีลักษณะเฉพาะของเขานะคะซึ่งสามารถที่จะ นิยามให้กินความหมายกว้างไปเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษี แล้วก็มาตัวสำคัญต่อมานะคะ ก็ได้แก่ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตรงนี้นะคะ มาตราสำคัญนะคะ มาตราสำคัญก็คือมาตรา 39 แล้วที่ย่อยๆมานะคะก็อย่างที่บอกนะคะก็ดูมาเยอะๆนะคะในการออกข้อสอบเนี่ย ก็น่าจะมีออกในส่วนนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆที่เตรียมตัวสอบเข้ารับราชการกับกรมสรรพากรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือต้องการจะ พูดคุยสอบถามนะคะก็สามารถที่จะทิ้งข้อความไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ EP 5 ก็ ฝากไว้แค่มาตรา 39 นะคะในคลิปหน้าเราก็จะมาเข้า ต่อนะคะใน เรื่องภาษีเงินได้นะคะ ภาษีเงินได้เช่นเดิมนะคะ แต่ว่า จะ เริ่มกระชับเข้ามาที่ส่วน 2 นะคะการเก็บภาษีจากบุคคลธรรมดานะคะก็จะเริ่มตามมาตรา 40 นะคะ ซึ่งจะน่าสนใจและเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่น้องๆทุกท่านนะคะ ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy byPK